นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ธัมมังจะเรสุจริตัง นะตังทุจริตังจะเร ธัมมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ บุคคลพึงประพฤติธรรมให้สุจริต ไม่พึงประพฤติธรรมทุจริต ผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติย่อมมีความสุขทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า สุภาษิตนี้ควรยึดเป็นอาภรณ์เครื่องประดับสำหรับติดตัวทุกเมื่อ มีเนื้อความว่า ธัมมังจะเรสุจริตัง บุคคลพึงประพฤติธรรมส่วนสุจริตอยู่ทุกเมื่อเถิด นะตังทุจริตังจะเร ไม่พึงประพฤติกรรมส่วนทุจริตเลย ธัมมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมส่วนสุจริตย่อมนอนเป็นสุขหรือเป็นสุขทุกอิริยาบถ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ทั้งในโลกนี้ด้วยโลกเบื้องหน้าด้วย การที่จะเป็นผู้สุจริตได้ เราทุกคนในสังคมนั้น จะต้องมีวินัยทางธรรมคือศีล เป็นกฎสำหรับควบคุมพฤติกรรม กาย วาจา และใจของคนเรา ไม่ให้เป็นพิษแก่ใคร ไม่ให้เป็นภัยแก่ตนเอง โดยผู้คนในสังคมจะต้องประพฤติตามหลักวินัยทางธรรมมีห้าประการดังนี้ หนึ่ง ปาณาติปาตา เวรมณี ไม่โหดร้าย ชีวิตเป็นดุจแก้ว แก้วที่แตกละเอียดไปแล้ว ไม่สามารถนำมาประกอบใหม่ได้ ไม่ใช้สองมือที่สร้างชีพไปสร้างชั่ว เราทุกคนมีเพียงชีวิตเดียว จะต้องรักษาชีวิตของตนเองให้ดี เปลี่ยนจากทำร้ายคนเป็นทำให้คนรัก เปลี่ยนจากปองร้ายเป็นปองรัก หยุดสงครามและความรุนแรง ชีวิตทุกคนบนโลกจะปลอดภัย สังคมโลกจะสงบสุข สอง อทินนาทานา เวรมณี ไม่มักมาก แม้เงินจะหดหาย รายได้จะหดตัว ก็อย่าไปโจรกรรมทำชั่ว เพราะทรัพย์สินที่ได้มาในทางทุจริตนั้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะภาคภูมิใจ อยากได้อะไรก็ต้องประกอบอาชีพสุจริต เพราะจะทำให้สังคมของเราอยู่ได้อย่างสงบสุข จงพอใจในสิ่งที่ตนเองมี สาม กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี ไม่มากรัก การเป็นคนมักมากในกามารมณ์ หมักหมมในกามคุณ หมกมุ่นในกามราคะ จะทำให้ครอบครัวแตกแยก คู่ครองแตกหัก คนรักแตกร้าว เราทุกคนควรจะพึงพอใจในคู่ครองของตนเอง เพราะเราทุกคนมีคนรักเป็นของตนเอง อย่าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของครอบครัวคนอื่น จะทำให้สังคมโลกของเราอยู่ได้อย่างสงบสุข เพราะเราทุกคนพึงพอใจในคู่ครองของตนเอง สี่ มุสาวาทา เวรมณี ไม่ปากชั่ว เพชรเทียมเป็นหมื่นเม็ด ก็สู้เพชรแท้เม็ดเดียวไม่ได้ คำพูดเท็จเป็นหมื่นคำ ก็สู้คำพูดจริงหนึ่งคำไม่ได้ เราควรพูดวจีอันมีค่า กล่าววาจาอันมีคุณ หยุดพูดมุสาวาจาส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ สังคมโลกของเราก็จะปราศจากการหลอกลวง เพราะเราทุกคนอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา มิมัวเมาในสุรายาเสพติด แม้เพียงนิดก็เป็นพิษอย่างมหันต์ การดื่มน้ำเมาคือสุราเมรัยนั้น แม้ดื่มเพียงนิดก็เป็นพิษแก่ตนเอง สูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ค่า ดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผล การพนันเล่นไปก็ยากจน เกิดเป็นคนลดละเลิกจะเบิกบาน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ถ้าหากผู้ใดประพฤติตามเบญจศีลทั้งห้าข้อนี้ได้ ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์ที่สุจริตโดยแท้ ปรารถนามรรคผลนิพพานก็อาจจะสำเร็จได้ สิ่งใดซึ่งมีผู้มาทำให้แก่เรา เราไม่ชอบใจ สิ่งนั้นก็อย่าไปทำให้แก่เขา เป็นต้นว่า เขามาฆ่าฟันทุบตีเรา เขามาลักขโมยของเรา เขามาล่วงเกินในสามีภรรยาของเรา เราไม่ชอบใจ เราอย่าไปทำให้คนอื่นเขาเช่นนั้น เขาพูดโกหกเรา เขาพูดไม่ดีกับเรา เราไม่ชอบใจ เราอย่าไปพูดให้แก่เขาเช่นนั้น เขาเป็นคนเจ้าโรโพโทโส โมโห เราไม่ชอบใจ เราก็อย่าเป็นคนที่ประพฤติอย่างเขา ผู้ที่มีความเพียรในกิจการงานของตนเอง และเป็นผู้ที่มีสุจริยธรรม ก็จะสร้างสรรค์สังคมโลกให้น่าอยู่ ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม เพียงเท่านี้ก็ถือเป็นบุคคลที่บริบูรณ์ไม่น้อยไปกว่าใคร